เห็ดหอมเอาเปาะแอะแปะอยู่พี่น้อง ส้ม เทียม น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสตาร์สิพามาอ่อมเนื้อเนาะ นี่เนื้องัว เครื่องแกงมีตะไคร้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมพี่น้อง แค่นี้ละ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่ว สี่ ยกลงเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องปองไปที่นะฮักสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวตาพาพี่พาน้องให้มากินอ่อมเนื้อพี่น้อง อ่อมเนื้อก็ตำบักหุ่งส้มเนื้อ พระเอกหลักของเฮามื้อนี้ก็คือส้มเนื้อพี่น้องจ๋า สองมือจงไว้สองมือแล้ว <laughs> แดงดีปะยัง ส้ม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สมพอดีครับ ตำบักหุ่งแบบลาวๆพี่น้อง แบบอีสานบ้านเฮา แบบ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อใส่ข้าวคั่ว ใส่ผักชีหลายๆ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ลืมเอาพริกกับ กระเทียมมาแกมเนาะ บักหุ่งก็ตำใส่สะตอพร้อม อย่าลืมอีก <laughs> ตำใส่เลย แกะส้มเบิ่ง เทียม เฮ้ย เหลือเลย ข้าวฮ้อนๆ สวดไอ้ กระติบโมโก้เลย คิมมี่บ่สำบายพี่น้องจ๋า นอน ยาพารา เพิ่นละนอน โซอีก็กินแล้ว โซอีก็กิน KFC พาไปซื้อไก่ทอด KFC มากิน ครับ เอาไว้นอกตู้เย็น2 มื้อเปรี้ยว เราค่อยเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็น กินได้เป็นอาทิตย์ พริกลงคอ ส้มเทียมน้องจ้ะเผ็ดอยู่พริกบ่เผ็ดหลาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้โซอี้กินอะไร กินไก่ KFC เหรอคะ
สังชิมมีไอ
กินไก่ KFC มีอะไรมั่ง
รู้ต นรู้ตน
ไหนให้มามีดูสิ
ชิมมีเป็นไข่
มีเฟรนช์ฟรายเหรอ
เป็นซึมๆ
เฟรนช์ฟราย ไก่ป๊อป ไก่ป๊อปแล้วก็ โอ้น่ากินจังเลย เป็นตาแซ่บแท้
อยู่
แซ่บบ่คะแซ่บอยู่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยู่เมืองนอกนะพี่น้องจ๋าเด็กน้อยเป็นไข้เพิ่นบ่ค่อยพาไปหาหมอกันนะ ไปหาหมอหมอก็สิให้แต่ ยาพารามากิน ยาพาราเล็กน้อย เขาจะบ่ฉีดยาให้เด็กน้อยเลย คันบ่ได้เป็นอิหยังหลายอีหลีนะพี่น้องเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไข้ซื่อๆ ก็เลยรักษาอยู่บ้านดีกว่า ซื้อยูกซื้อยามาให้ กินเอามันเถาะ ซดเอาเลย อ่อมแซ่บๆเนื้อนุ่มตัว <laughs> อัวรั่ว เฮาใส่ข้าวคั่วมันสิอัวรั่ว คือแกงหน่อไม้เลยอัวรั่วแบบนั้นล่ะ คือเฮาใส่ข้าวเบื่อ แบบ ฮ้อน แซ่บ หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง เพราะเราจะ เฮ็ดห่อเอาเปาะแอะแปะอยู่พี่น้อง แกะห่อหน่อยก่อน <laughs> ห่อแต่หัก ห่อใบตองสั้นเดียว เพราะว่าใบตองมันแพงพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกไว้ <laughs> โอ้ย ครับ เครื่อง พอแล้วข้าวเหนียว ลดหุ่นพี่น้อง น้ำหนักขึ้นแฮงแล้ว อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกกำลังกาย มีคนถามสไตล์มากินปานใดก็คือบ่อ้วนอ้วน มีเคล็ดลับหยัง อ้วนเด้สไตล์อ้วนอยู่ แต่ว่า ต้องออกกำลังกายเด้อที่สำคัญ ทุกคนก็รู้เนาะแม่นบ่พี่น้องจ้ะ สิเฮ็ดสูตรใดก็ช่าง คันบ่ออกกำลังกายพร้อมบ่ลด เบิดตำบักหุ่งเบิด สด ผู้ใดสนใจคอลลาเจน ทักหลังไมค์เด้อพี่น้องจ้ะ ของดีอีหลีเพราะว่าสไตล์กินเอง กินเองรู้ผลเอง <laughs> ของออสเตรเลียนนี่แหละ สิส่งไปให้ขายให้ถูกๆพี่น้องจ้ะ บ่แน่ดอกอนาคตอาจสิขาย อยากได้ก็หลังไมค์มาโลด แต่ว่าสิส่งค่าส่งมันแพงก็สิ คันมีคนนั่นถามมาพรีออเดอร์มาจัก 10 คนก่อน สาวใต้ค่อยสิได้ส่งให้ เพราะว่าค่าส่งมันแพง คันส่งไปขวดกระปุกสองกระปุกเนาะ บ่คุ้มอีหลี ไปแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมสาวใต้ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงหลายๆ ร่ำๆรวยๆ เงินทอง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย